สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ก็มันก็เป็น เขาจะทำเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ก็ ไม่เคยมาเลยก็นี่เป็นครั้งแรกเพิ่งจะมาท่านก็ สถานที่นะน่าเที่ยวก็ มาพักผ่อนครับ เป็นสวนปาล์ม บรรยากาศก็ ร่มรื่นดีนะครับ ก็คนก็มา เที่ยวมาเล่นมาพักผ่อนกันก็ นี่เป็นวันธรรมดานะครับก็ คนก็มาเยอะ เยอะอยู่ ในบรรดาพวก เด็ก เด็กคนแก่ คนแก่คนเฒ่าก็มากันเยอะนะครับ
ไปโยนให้
ก็เขามีห่วงยางให้ก็ มีเสื้อชูชีพอะไรให้นะครับถ้าคิดจะลงเล่นน้ำก็มันก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ มีเป็ดด้วย ก็ น้ำเย็นมากเลย น้ำเย็น ก็ มีข้องค่ายลายย่างนะครับ จะมีเป็นน้ำแข็งด้วยจะมี ลูกชิ้นทอด มีหลายอย่างนะครับชาบูอะไรก็มีของกิน เยอะแยะ เราไปกินน้ำแข็ง
แขนยาวเร็ว
กลางเทียมพอดีเลยเนี่ย
จริงๆแล้วจอดหันหน้าไปฝั่งนั้น แต่ว่าถังพอดีถังก็ไปอยู่ฝั่งนั้นพอดี
เขา อืม
ต้องมีร่มตัวเล็ก
เขาเพิ่งเริ่มสร้างไม่นานใช่ไหมลุงนี่
ๆใช่
อ๋อ อืม อืม อ๋อน้ำแข็งเย็นๆครับ อร่อย มากครับน้ำแข็งเย็นๆหวานมาก
ที่27มีเปิด มีดนตรีมีอะไรอีกทีนี้
เปิด27นี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ตรงนั้นฝั่งนั้นจะมีแต่เต็นท์เลยกลางตามนั้น
อืม
ดนตรีแต่อยู่ข้างบนนู้นเห็นว่า
อ๋อเขาจะ
มีวงดนตรีด้วย
ครับ
เขาดนตรีวงดนตรีใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับครับ
อืม
ห้องน้ำอะไรก็ไม่พร้อมก็ เห็นลงแต่ว่าวันที่27นี้ก็เขาจะมาเปิดเป็นทางการแล้วนะครับเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว บรรดานักท่องเที่ยวมาก็ ห้องน้ำเขาจะมีบริการให้อยู่ทางนู้นนะครับ มันมองเห็นได้ง่าย ก็ ท่านใดว่างได้อยู่ไม่ไกลก็เชิญ มาเที่ยวได้นะครับพักผ่อน บรรยากาศในลำปางก็เย็นร่มรื่นดี น้ำก็เย็น สบายครับ
ที่จอดรถก็ดีในป่าปาล์มนี่
ที่จอดรถก็เยอะแยะฝั่งนี้นี่ จอดได้ทั้งนั้น ขึ้นด้านบน ด้านบนก็มีที่จอด ด้านนี้จะเป็นร้านค้านะครับ
อยากเป็นน้ำไปกว่านี้
ฝั่งโน้นก็จอดได้รถ
ครับโอ้มีน้ำเย็นด้วย
เอานะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ จบ รักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
หายร้อน
เราจะกินน้ำแข็ง
แข็งลายเร็ว
กลางเทียงพอดีเลยเนี่ย
จริงๆแล้วจอดหันหน้าไปฝั่งนั้น แต่ว่าถังพอดีถังก็ไปอยู่ฝั่งนั้นพอดี
เขา
ต้องมีร่มตัวเล็ก
เขาเพิ่งเริ่มสร้างไม่นานใช่ไหมลุงนี่
ๆใช่
อ๋อ อ๋อน้ำแข็งเย็นๆครับ อร่อย มากครับน้ำแข็งเย็นๆ หวานมาก
ที่27แล้วไม่มีเปิด มีดนตรีมีอะไรอีกทีนี้
เปิด27นี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ตรงนั้นหลังนั้นจะมีแต่เต็นท์เลยกลางตามนั้น ดนตรีจะอยู่ข้างบนนู้นเห็นว่า
อ๋อเขาจะ
ครับ
เขาดนตรีวงดนตรีใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับครับ
อืม
ห้องน้ำอะไรก็ไม่พร้อมก็ เห็นลงแต่ว่าวันที่27นี้ก็เขาจะมาเปิดเป็นทางการแล้วนะครับเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว บรรดานักท่องเที่ยวมาก็ ห้องน้ำเขาจะมีบริการให้อยู่ทางนู้นนะครับ มันมองเห็นได้ง่าย ก็ ท่านใดว่างได้อยู่ ไม่ไกลก็เชิญ มาเที่ยวได้นะครับพักผ่อน บรรยากาศในลำปางก็เย็นร่มรื่นดี น้ำก็เย็น สบายครับ
ที่จอดรถก็ดีในป่าปาล์มนี่
ที่จอดรถก็เยอะแยะฝั่งนี้นี่ จอดได้ทั้งนั้น ขึ้นด้านบน ด้านบนก็มีที่จอด ด้านนี้จะเป็นร้านค้านะครับ
อยากเป็นน้ำ
ฝั่งนู้นก็จอดได้รถ
โอ้น้ำเย็น
เอานะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ จบ รักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์ด้วยครับขอบคุณครับ